สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำสต๊อก
ใช่
กระดูกหมูกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูอุปกรณ์ก่อนเนาะ อันนี้คืออะไร หัวไชเท้า
หัวไชเท้าแครอท
อันนี้ แครอท อันนี้
กระเทียม
หอม หัวหอมใหญ่ แล้วก็
ถั่ว
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
ขาดไม่ได้นะคะ สต๊อกหมูก็กระดูกหมูนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นกัน
สต๊อกหมูแล้วก็กระดูก นี่เราก็มีผัก น่าจะทำเองเนี่ย เอง นี่
ปอกเปลือกก่อนนะคะ แครอท
ใช่ค่ะ มากินข้าวโพด
นำไปล้างนะคะ
ของเหมือนกินข้าวโพดอ่ะ แม่
วันนี้เราจะใช้หม้อใบนี้นะคะในการต้ม
ใช่ค่ะนี้หัวหอมไชเท้า
หอมหัวใหญ่ค่ะ
นี่เราก็จะ เหม็น
มันกลิ่นมันจะฉุนหน่อยลูก
ใช่มันจะทำให้คุณร้องไห้
เราล้างเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะ ช่วยลดกลิ่น
กลิ่นร้องไห้หรอ
ฉุนๆ ที่ทำให้เรามีน้ำตา
แม่ดูนี่ค่ะ
มันดิบค่ะ
แม่ค่ะ
เอาไปล้างเนาะ กินเลยค่ะ
ทำไม
อันไหนที่หนูคิดว่า
มันต้มแล้ว
เอาไปกินสิ หั่นครึ่งแบบนี้นะคะ
อันนี้คือหั่นครึ่งเหมือนฝรั่งเลย
ต่อไปข้าวโพดของเรานะคะ
ข้าวโพดของเราก็อยากต้มอ่ะ อยากต้มเพราะว่าเราจะเพื่อเอาไปกิน ขอกินได้ไหมอ่ะข้าวโพดอ่ะ
รอให้ต้มสุกก่อนนะคะ
ค่ะ
ใส่ข้าวโพดนะคะ น้ำซุปของเราเนี่ยก็จะมีความ หวาน
หอม
หวานหอม โอเค
แม่ต่อไปหัวไชเท้าบ้าง
น้องจำชื่อได้แล้วล่ะค่ะ
ได้
มาให้แม่ปอกเปลือกลูก
ค่ะนี่คือกระเทียมค่ะ เก็บได้ค่ะ เอาไปล้างนะคะ ขอหั่นครึ่งนะคะ
โอเค เดี๋ยวมาดูผักของเรากันตอนนี้
ใช่
ผักเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือไปครึ่งช้อนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยว เราขอใส่มาให้น้องเท
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งลูกแค่นี้นะคะ ครึ่งช้อนใส่ลงไปลูกใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค
จะอร่อยจัง
จากนั้นนะคะ หมูของเรานะคะ เป็นกระดูกเล้งนะคะ ล้างด้วยเกลือนะคะ ล้างด้วยเกลือให้เรียบร้อย ทำความสะอาดด้วยเกลือ
แม่หมูน้องฮีกินไม่ได้แล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเติมน้ำให้ท่วมเลยนะคะ โอเค เราจะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ
ทำเหมือนแม่
วันนี้เราก็ตุ๋นด้วยเตาถ่านนะคะ
ที่เจอแมลงสาบ พูดจริงอ่ะ
ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะตัก ฟองออกนะคะ น้ำจะได้ใสๆ ทำน้ำสต๊อกไว้นะคะ เราจะได้ไม่ต้อง ไปพึ่ง พวกซุปก้อนต่างๆนะคะ ทำเอง สะอาดปลอดภัยด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ ทิ้งไว้บนเตาครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ถ่านก็เริ่มมอดแล้ว ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปเนี่ยไปกรองนะคะ ไปกรองเอาแต่น้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะกรอกใส่ถุงนะคะ ไว้สำหรับทำกับข้าวแต่ละมื้อ กระดูกหมูเนี่ยเดี๋ยวก็สามารถนำไปทำอาหารให้เด็กๆต่อได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ